อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูไก่ทอดผัดซอสค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นหอมใหญ่ หั่นมะเขือเทศ นำไก่ใส่จาน ใส่เกลือ ตามด้วยขมิ้นผง จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนจัดนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ทอดไก่ให้สุกเหลืองกรอบพอดีเลยนะคะ พอได้ที่แล้วตักขึ้นค่ะ สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นตั้งกระทะใส่เนยลงไปค่ะ ละลายเนยค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ ผัดหอมใหญ่กับมะเขือเทศให้มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าปั่นลงไปค่ะ ผัดๆ ทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดๆ ทุกอย่างให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ส้มแขก ผัดๆ ทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อไก่ที่ทอดไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าไก่กับซอสให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็สามารถตักเสิร์ฟใส่จานได้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูไก่ทอดผัดซอสค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ